หืม
เฮ้ย
อุ้ย
มึงใครเนี่ย
แม่ไปตบพี่เขาทำไมเนี่
ฮะ
อะไรอ่ะ
ย
นี่มามาอะไรลูกสาวกูเนี่ย
ไปตบพี่เขาทำไม
เนี่ยแม่บอกไม่ให้มีแฟน
อะไรป้า
ไม่เขาเป็นเขาเป็นไรเดอร์
มีแฟนได้ไง ไรเดอร์อะไรกูไม่รู้จักไม่ได้ใส่เสื้อวิน
ไม่ก็
ไม่แล้วป้ามาตบผมทำไมเนี่ย
ทำไมจะหลบไม่ได้มึงมาจีบลูกสาวกูใช่ปะ
เออไปตบเขาทำไม เขาไม่ได้มาจีบเขามาส่ง
ผมมาจีบอะไรผมผมมาส่งลูกสาว
มาส่งอะไรมึงไม่ได้เป็นวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเนี่ยเสื้อมึงก็ไม่มี
ไม่ใช่
ป้าผมเป็นไรเดอร์
ไรเดอร์อะไรกูไม่รู้จักไรเดอร์หาอะไร
ก็เหมือนวินนั่นแหละ
แล้วป้ามีสิทธิ์ป้าไม่รู้จักป้ามีสิทธิ์มาตบผมเหรอ
ทำไมจะตบไม่ได้
เออ ไปตบ
มึงมาจีบลูกกูทำไม
ผมจีบไปผม
กูบอกกูไม่ให้ลูกกูมีแฟน
เขาไม่ได้มาจีบเขามาส่ง
ไม่ได้มาจีบอะไรก็เนี่ยนั่งซ้อนกันมาเนี่ย
น้อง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 เคลียร์แม่น้องเลยนะพี่ไม่ยอมนะ
ไม่ เขามาส่งก็เหมือนวินนั่นแหละก็เรียกแอปไง
มาส่งอะไร เหมือนวินไหนไหนเนี่ยใส่ชุดธรรมดาจะวินได้ไง
ไม่มันก็มันคือมันมีแบบนี้แล้ว
แบบนี้แบบไหน
ป้าครับผมเป็นไรเดอร์ครับน้องเขาใช้บริการผมเขาเรียกผมผ่านแอปผมก็มาส่งเขา
ใช่ เขา ใช่ ไปตบเขาทำไม
แล้วป้ามาตบผมทำไม
ทำไมตอบไม่ได้
แล้วจะไปตบทำไมเขามาส่งเขาไม่ใช่แฟน
กูบอกกูไม่ให้ลูกกูมีแฟนลูกกูอายุเท่าไหร่เนี่ย ลูกกูอายุเท่าไหร่
ก็เขาไม่ใช่แฟน
ก็ผมยังไม่ได้ทำอะไรลูกป้าเลย
โอ้
ผมผมไม่รู้จักลูกป้าด้วยซ้ำแล้วป้ามีสิทธิ์มาตบผมเหรอ
ย ไม่รู้จักแล้วมึงนั่งกันมึงเอาลูกกูซ้อนมาได้ไง
ไม่ก็หนูเรียกเขามาให้มาส่งที่บ้านนี่ไง
ป้าผมเปรียบเหมือนวินมอไซค์อ่ะ
วินมอไซค์ไม่มีอ่ะวินมอไซค์ก็ต้องใส่เสื้อวินเด้
ก็นี่ไม่ใช่วินก็นี่เป็นไรเดอร์ก็เรียกจากแอปไง
ไรเดอร์อะไรของมึงไรเดอร์อะไรกูไม่รู้จักไรเดอร์อะไร
น้องเคลียร์แม่น้องนะพี่ตบพี่อ่ะ
ไม่มันก็เหมือนวินมอไซค์แต่มันแค่เรียกจากแอป
ทำไมจะตอบไม่ได้ แม่บอกแล้วใช่ไหมถ้าเรียนไม่จบไม่ให้มีแฟนอ่ะ
ไม่ ไม่ได้มีแฟนเขาไม่ใช่แฟน
ไม่ได้แฟนอะไรเนี่ยซ้อนกันมาแบบเนี้ย
ก็บอกว่าเป็นคน
ป้าผมเป็นผมเป็นคนที่ขับรถมาส่งมาส่งน้องเขาน้องเขาเรียกใช้บริการผม
ก็เป็นคนขับรถ ใช
อ้าวทำไมรู้จักกันมึงจะซ้อนกันมาได้ยังไง
่
ก็เขาเรียกผมผ่านแอปมันสุ่ม
ก็เรียกแอป
โกหกกูเนี่ย
ก็เรียกแอป
แอปอะไร
ก็เรียกแอปไงแม่ไม่รู้จักหรอเขาเรียกกันเยอะแยะ
ไม่รู้จักแอปอะไรกูไม่รู้จักทั้งนั้นแหละกูรู้ว่ามึงซ้อนกันมาเนี่ย
ป้าไปทำความรู้จักกับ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 เทคโนโลยีตรงนี้ก่อนไหมล่ะแล้วป้าค่อยค่อยมาคุยกับผมแล้วป้ามาตบผมแบบเนี้ยป้าทำร้ายร่างกายผมนะ
ใช่ แม่คือแม่ไปตบหัวเขาไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะทำไมแกตบไม่ได้
แล้วพวกป้าเป็นใครมาตบผมอ่ะ
ก็มึงเอาลูกกูซ้อนมาเนี่ยกู
ก็ผมทำงานของผมอยู่
ลูกกูยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลย
ไม่คือเขาไม่ใช่แฟนเข้าใจเปล่า
เออผมไม่ใช่แฟนเขา
เขาไม่ใช่แฟนหนู
ไม่ใช่แฟนแล้วนั่งกันมาได้ยังไง
ก็บอกว่าเรียกแอปมันคือคนขับรถมาส่ง
เอ้า ป้าแม่งพูดวนไปวนมาน่ะ
แอปเอิบอะไรอย่ามาโกหกเลยเนี่ยรวมหัวกันโกหกเนี่ย
ไม่ได้รวมหัวจะรวมหัวทำไมไม่ได้มีแฟน
ถ้าผมมาส่งเขาเขาต้องเขาจะจ่ายตังค์ผมทำไมอ่ะ
จ่ายตังอะไรกูยังไม่เห็นมีจ่ายตังเลย
เออ
ก็เขาจ่ายผ่านแอปมาแล้ว
ใช
แอปไห่นแอปอะไร
ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยไหม
แอปเอิบอะไรกูไม่รู้จักเปิดดูกูก็ไม่ดูไม่รู้เรื่องหรอก
เอ้า ป้าแม่งไม่เปิดรับอะไรเลยแล้วป้ามาตบผมเงี้ยผมแจ้งจับป้าได้ผมบอกก่อน
จะมาแจ้งจับกูแจ้งจับกูแจ้งจับมึงว่ามึงเอา
ไปตบเขาแบบนี้ไม่
อ่ะเดี๋ยวป้าโทรเรียกตำรวจมาดิมาคุยตรงนี้ปะล่ะ
เดี๋ยวกูโทรเรียกตำรวจแน่กูมึงเอาลูกกูมาแบบเนี้ยกูถือว่ามึง
ไม่ใช่ แล้วทำไมไปตบเขาอ่ะ
มึงเอาซ้อนลูกกูมาเนี่ยลูกกูอายุแค่สิบห้าสิบหกเนี่ย
นี่หนูขอโทษนะ
เออ
โอ้น้องเคลียร์เคลียร์แม่น้องเลยพี่
เคลียร์ทำไมเคลียร์ทำไม
ไม่ ก็เขาไม่ใช่แฟนหนูแล้วไปตบเขา
อยู่ดีมาตบพี่อะไรเนี่ย
ไม่กูไม่เชื่อหรอกไม่งั้นมึงไม่ซ้อนกันมาแบบนี้หรอก
แบบนี้มันไม่ได้นะ ไม่เชื่อก็ไม่จะไปตบเขาทำไม
ป้ารู้จักวินมอไซค์ปะ
รู้จักวินแต่ก็วินก็ต้องมีเสื้อแบบนี้สิ
ผม ผม ผมคือวินมอไซค์ที่ทำงานกับแอปพลิเคชันและเขาเรียกผมผมก็มารับลูกสาวป้า แล้วผมก็รับเงินกันเอ่อโอนโอนโอนตัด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 ธนาคาร
อืม
ตลกละมึงตลกละกูกูเห็นวินมอเตอร์ไซค์
ตลกอะไรมันเรื่องจริง
ถ้าเป็นวินมอเตอร์ไซค์มึงต้อง
ป้าเปิดรับป้าต้องเปิดรับอะไรอย่างงี้นะไม่งั้นป้ามีปัญหากับทุกคนที่เวลาลูกลูกสาวป้าไปไหนแล้วลูกสาวป้ากลับมาป้าต้องตบอย่างนี้ทุกคนเลยป่ะ
ก็นี่ไม่ใช่วินมอไซค์
ไม่ตอบคนที่มาก็คือเป็นวินมอเตอร์ไซค์กูจะตบทำไมอ่ะแล้วนี่มึงมึงไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์
เอ้า แต่ใช้ไม่
มึงไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์
แม่แล้วแม่
มึงเป็นวินมอเตอร์ไซค์มึงก็ต้องใส่เสื้อกั๊กใส่อะไรของมึงสิ
ก็นี่มันไม่ใช่
ไม่ใช่แสดงว่ามึงก็จีบ
ก็ไม่ใช่ก็หมาย
เป็นผู้เป็นแฟนมึงแน่ๆ
เขาก็เป็นคนขับรถเหมือนวินมอไซค์
บ้านบ้านป้ายังใช้ตะเกียงอยู่ปะเนี่ยผมป้า
เข้าใจป่ะ
ตลกแล้วบ้านกูใช้ตะเกียงอ่ะ
ป้า
บ้านกูใช้ไฟฟ้าแล้วเว้ยแล้วบ้านกูก็ไม่มีหรอกที่มาส่งอะไรกันแบบนี้นอกจากเป็นแฟนกัน
เอ้ย
เอ้าป้า ป้าไปดูป้าไปป้าไปน้องน้องคุยกับแม่น้องเลยอะ
ไม่ต้องไปอะไรกับเขา
เออ
ไม่ต้องอะไรนี่มึงอย่ามา
แล้ว ก็เขา
ผมสามารถเรียกค่าเสียหายได้นะ
ต่อไปอย่าอย่าให้กูเห็นนะว่าว่ามึงมึง
ไม่ได้แฟนหนู โอ้ยเขาไม่
และและสรุปจะเอาไงสรุปจะเอาไง
มาส่งอีกอ่ะ เออมึงไปเลยเดี๋ยวกูไม่งั้นกูจะแจ้งตำรวจจับแล้วเดี๋ยวกูจดเลขทะเบียนมึงไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้ยอะ
แล้วต่อไปอย่าให้กูเห็นหน้าอีกนะว่ามึงมาส่งลูกกูอีกอ่ะ
นี่หนูขอโทษ
อืม
เออน้อง
ไปเลย
น้องดูน้องดูแม่น้องดีๆเหอะโอ้โหอะไรวะ
ลูกกูยังเด็กอยู่มาจีบมาเจอ วิ่งอะไรใส่เสื้อวินสิ
เหมือนวินนั่นแหละ